ครับพี่น้องผมตกปลาหาอยู่หากินครับ
สังกะสีลั่น สังกะสีลั่น
มื้อนี้ มื้อนี้ พามาปิกนิกครับผม
ปิกน
ออกหากินยามิมื้อคืนบ่ได้บ่ได้ออกหากินยามมื้อคืนโดนแล้วครับผม
ก
พามาหากินของปลายามมื้อคืนครับผมนี่ครับ ตอนหม้อที่แรกบ่ได้ไทยเบิ่งครับนี่ครับ ผลงานหนึ่งสองสามสี่ตัวครับ ถ่ายให้เบิ่งไกลๆบ่ได้เดี๋ยวสิติดเหลืองติดแดง <laughs> ถ่ายให้ไกลๆครับผม ผลงานกะนี่ครับผม มิสซี่สองตัว เซตกอบตัวหนึงตังเม่ตัวหนึงครับผม
ผมนี่ครับ
ผมเด้แห้ว <laughs> ถึกเสือดครับผมมือนี้โอ้ยยิ่งหนูก็มาถือก็ยังเซ็งเลยครับมือนี้
ถูกเชือด นี่นี่แล้วนี่ข้างทางนี่
เดี๋ยว เฮาที่จัดเมนู ผัดเผ็ดรอบดึกกันครับผมพอได้พอได้จวดครับมือแรกเรามาปิกนิกมือนี้มือนี้ไม่ได้เน้นหนูครับเน้นเอาบรรยากาศปิกนิกกินข้าวแลงกันครับผม เอาบรรยากาศครับผม ลกคนหนู ลกคนแล้วก็ เดี๋ยวจัดเมนูผัดเผ็ดกินรอบดึกกันครับ
โอ้ยเหม็นดากมันอยู่นี่ ปีนี้ปีปีหน้า มาบอกปีหน้าแล้วปีนี้แล้ว มีสายข้าวแล้วบัดนี้
ไปต่อได้เลย
อยู่ไอ้แถวกกอก มาแต่โคราชงั้น เรามาแต่โคราชป้าเดียวน้ำเมียแล้วมาอยู่กกอก เป็นปรากฏ
ครับ ไปกับเด็กน้อยสักนี่มีแต่เด็กน้อยสักนี่แหล้วยังบ่ถึง
กินได้ปลาอะไร
มันยิงบ่ถึงหมู่
ปลาไว้นะเนาะเขาได้กูตูโอ้ไม่รู้อะไรเลยล่ะมื้อน่ะ
ขายขายตัวละว่าตัวละร้อยบ่
ตอนนี้ตอนนี้ไม่ขายร้อยห้าสิบเด้อ
ซ้ำโลกคนนี้เนี่ยฮะ
เออซ้ำตัวเดียว
โหดเต้
พร้อมขาย
เอานะ แต่เวทกลางคืนฝุ่นมันโอ้ย
ฝนตกค่ำพายุพัดตัวนี้โอ้
ตีนไปยันเอาลักล่ามงัวกันเลยเบ้อบักใหญ่ว่างัวเขา เออ มาดังไทยฮะเออ
เออ
ปรากฏบ่บ่ฮอดโลเราขายได้สามร้อย
เออเป็นถุงเนาะ
เห็นเป็นถุงเหร
สามสามตัวใหญ่ก็ได้ละห้าสิบ
เฮาบ่ได้ขายเป็นโลจังซี่เด้
พอซื้อเขาว่า
เออพอซื้อ
ก็เฮาบ่เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ขายเฮาบ่ได้ไปขายเองจักเทื่อมีแต่เราไปขายขายพอได้ค่าขนมปิ้ง กูว่าปลาไปสั่งอามให้ขนาดมื้อน่ะ ลงรถแล้วพาเดินขึ้นรถบ่ได้บัดเนี่ย
ด้วย
โยลามเข้าขวดแล้วเบิ่งเอา
ลามเข้าดูไปแล้ว
รถก็ยามดอกรถ เอาเขาขวดนี่รูปคันรถนี่ยังพอดับได้เด้เขาขวดนี่ดับยากได้เททิ้งอย่างเดียว จากไอ้ นัมเบอร์สมาชิกก็เอาไปบริจาคเบิดล่ะว่าซั่น
บางเหี่ยวบัน
อืม มันเฮาเสียอย่างผิด สิ่งนี่
เดี๋ยวมีภาคนึงมันฮักนะ
โอ้ยเอาคนยากคนยาก
คือสองตัวภาคสองตัวน้อยเถอะบ่อีกแน่นอน
เรียบร้อย เมื่อในตัวมาอีกดิ อ่านเมียเฮาได้เพิ่นเลิกสามทุ่มเพิ่นว่าเพิ่นแวะ
มาเด้อครับพี่น้องผม กินข้าวน้ำกันครับผม
ครับกับผ้า
มื้อนี้
ปะ
ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหนูรอบดึกครับผม เดี๋ยวเฮ็ดน้ำปูแหน่จักหน่อยเด้อปูเอ้ยกินข้าวน้ำลูกน้ำหลาน กินแล้วก็ให้มันมัน มื้อหน้าเทื่ออะไรมาหาอีกครับผม
รอบหน้าอย่าให้แห้วเด้อ
มาครับมา <laughs> มื้อนี้มื้อนี้กินหนูนะเพิ่นครับผมมื้อนี้เหี่ยวครับยิ่งบ่ถึก
กูกูคือกูกินต้มมาม่า
อืม
จัดเมนูผัดเผ็ดรอบดึกครับผมมาครับมา
ต้มมันฝรั่ง
ก่อนกินข้าวน้ำรอข้อจังหน่อยครับ
มันยังเอ๊ะบัด ไฟว่าซั่น
อืม
บอกเลยครับมื้อนี้จวดเป็นจวดครับ
ประมาณมัน
บ่ได้ออกหากินรอบดึกโดนแล้วครับผมมื้อนี้
แซ่บนะครับ
ก็เลยจัดแหน่จังหน่อย
ก็เลยโดน
ก็เลยโดนเชือด
ไม่โดนมานาน
ว่า
มาวันเดียวโดนเลย
บ่ได้กินตั้งแต่พูดนะ ไปจ้ะวะ
ในการอยู่บ่ไฟได้อยู่บ่
เฮ้ย โอ้ย มาครับมาผัดเผ็ดรอบดึกครับ เอาอุ่นอยู่แล้ว
เออ
อ่อนขนาดหนู
โอ้ ขอบคุณครับ
คนตัวน้อยทั้งสีอ่อนเลย
มันเป็นมันครับ
ผมเบิ่งตัวมัน
หนูโคตรมันเลย
อืม
ก็อยู่บ่ครับ ก็มีอะไรอยู่อะ ฮะ
เดี๋ยว
เอาละ พ่วงตับเด้อยิ่งบ่ได้บ่ได้หนูนะหมู จะเอาตับก่อนหมู <laughs> มาครับมา ผัดเผ็ดรอบดึกน้ำกันครับ
เอาพ่ออย่างมันวะ หัวบ่วะ
โมแม่อาจจะเป็นเทือสุดท้าย
หืม
ของปี
อืมของไป
เอาไปเถอะแล้ว เขาจกเขาปั้นมาครับ
มา
ไม่ไหวคนละอันบัง
บ่บัง
เมื่อเสมอไปเด้อ
อืม
ยังบ่ปิดฤดูกาลเนาะ เรื่อย
ถ้าเศรษฐกิจนอนอยู่ในบ่อนใต้เข้ามาเขาตี
ว่า ยัดผมปีทัดโมเมนต์นั่นเถอะ
ให้คนรถมารอบดึก มีสี่แล้วคุยกันเมื่อแบบ มื้อนี้เน้นมาปิกนิกเอาบรรยากาศครับผม นานๆได้ออกมาหากิน เขาปลาตอนกลางคืนครับผมบอกเลยฟินสุดๆ <laughs> เมาสุดครับ
เมาสุด
อืม เอาเข้าไปได้ฮอดบ่หนาวนี่เบิดขวดนี่โอ้ยแก้เสื้อเมื่อพร้อม
บ่ได้พอ
ๆแกเสือเมื่อ
พาพาพา กินละ อยู่ละ พอดี ตัวเพชร ตัวเพชรป่า ต้องเอาไปไว้
ครับพี่น้องผม เมื่อนี้ก็ นี่ครับ เขาเบิดติบแล้ว
เปิดติ๊บ
<laughs> จังไรขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ